สวัสดีจ้าพี่พี่น้องๆอีกสิพามาเบิ่งวิธี ย้ำทับคิ้วแล้วจ้ะเนาะเราก็จะย้ำก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะทับคิ้วเนาะก็จะย้ำก่อนนะจ๊ะนี่คือยิ่งจะย้ำ ย้ำไหล่ หลังจากที่ย้ำไหล่อย่างนี้ก็สิย้ำปลายแขนนะจ๊ะเนาะ เราจะย้ำปลายแขน อันนี้จริงๆแล้วเขาจะเอิ้นวงแขนเนาะจ๊ะเพราะว่าเรา เราจะบ่ได้คุ้นหม้องปลายแขนเสื้อแล้วจ้ะนี่เขาจะเอิ้น วงแขนเพราะว่าเสื้อจะเป็นเสื้อแขนกุดนะจ๊ะเนาะ เสื้อแขนกุดเราก็จะเอิ้นบ่คือกันกับปลายแขนเสื้อนะจ๊ะ ปลายแขนเราก็จะต่อแขนอีกอันนึงแล้วก็เราก็จะคุ้นปลายนะจ๊ะนี่เพิ่นจะเอิ้น วงแขนนะจ๊ะ นี่ก็สิพา พี่น้องๆเบิ่งวิธีย้ำนะจ๊ะเนาะ หลังจากนั้นนี้ก็สิพาพี่น้องๆมาทับคิ้วแล้วจ้ะเนาะจะปัดตะเข็บไปทาง ด้านหลังเนาะจ้ะเนาะ ด้านหลังของคอเสื้อ ด้านหลังของเสื้อด้วยจ้ะนี่เราจะปัดตะเข็บไป แล้วพี่ๆน้องๆย้ำเนาะ แล้วก็นี่ก็สิทับประมาณ เครื่องตีนผีแล้วจ้ะเราจะบ่ทับเต็มนะจ๊ะเนาะเครื่องตีนผีธรรมดาของเราเด้อจ้ะนี่ เราจะกดไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแล่นไปแล่นมาแล้วจ้ะเนาะ เราจะทับส่วนข้อหลังเราก็ เราก็จะปัดไปทางหลังนะจ๊ะ ส่วน ไหล่ส่วนคอเราก็จะปัดตะเข็บไปด้านหลังนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มันก็จะจับได้ไว้คือเก่าเนาะจ๊ะเพราะว่า เดี๋ยวมันเป็น ก้อนนะจ๊ะเนาะก็จะซอยดันไป จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะเนาะเวลาเรายำ ยำทับคิ้วแล้วจ้ะนี่เนาะ เดินทับคิ้วยำแล้วเราก็จะทับคิ้วนำแล้วจ้ะ วิธีทับคิ้วเนาะ นี่ก็สามารถเอาเข้าไปได้ทั้งสองทางพี่น้องจะเอาไปเข้าไปทางนี้ก็ได้เด้อจ้ะนี่ เอาพี่น้องยำเนาะ เราก็จะหันได้ทั้งสองทางนะจ๊ะ เดี๋ยวแต่ว่าเราจะถนัดทางใดเนาะ แล้วก็จะเย็บกลับไปกลับมาจ้ะ ประมาณสองสามรอบด้วยกัน ออกมาเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะนี่เออทับคิ้วนะจ๊ะทับคิ้วปลายแขนทับคิ้ววงแขนก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะ พี่ๆน้องๆถนัดทางใดก็เอาเข้าไปทางนั้นได้เลยจ้ะ จากคอมก็จะเฮ็ดง่ายจักหน่อยนะจ๊ะเพราะว่ามันจะ เราจะบ่ได้กดนะจ๊ะมันจะย้ำของเพิ่นเองเลยนะจ๊ะ เป็นจากคอมเนาะ จะออกมาเป็นลักษณะ จากที่เราตัดเสร็จได้เลยนะจ๊ะ ถ้าปลายแขนเราโค้งบ่เสมอกันเราก็สามารถดึงซอยเพิ่นได้นะจ๊ะเนาะ คันเราโค้งบ่เสมอกัน หลังจากที่ญิ๋งทับคิ้วแล้วก็จะนำมาพี่ๆน้องๆมันนะจ๊ะก็สิออกมาเป็นลักษณะนี้เด้อจ้ะนี่ ทับคิ้วเราก็สามารถทับคิ้วปลายแขนได้เด้อจ้ะ เนาะ สิออกมาเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะ ก็สามารถ ดึงซอยเพิ่นได้เด้อจ้ะเวลาเราย้ำปลายแขนเนาะค่ะ เราโค้งมาบ่เท่ากันนะจ๊ะนี่ นี่เราก็ทับได้ทั้งวงแขนแล้วก็ปลายแขนนะจ๊ะพี่น้องๆนั่น ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคลิปให้เนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ นะจ๊ะมาเป็นลักษณะนี้ สำหรับคลิปทับคิ้ว ปลายแขนวงแขนก็มีส่ำนี้เด้อจ้าขอบคุณพี่น้องๆหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า